เอาเอา เอาเอาขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมลูกเออเอา ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ไหมลงได้ไหม โมโหโมโห ดูลูซี่มันเล่นชิงช้าลูก มอง มองดูลูซี่เล่นอะไรลูก เอา เล่นทำไมลูกทำไมไม่เล่นชิงช้าปะ ไปเร็ว เล่นชิงช้าปะ ไม่เอาไม่เอาไม่กัดแม่ไม่กัดแม่ ไม่กัดแม่อืม อืม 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 เอาไปเล่นชิงช้านะอืม อืม อืม